สวัสดีครับ อันนี้คือ Harvest Moon ในชีวิตจริงของบ้านทับนะครับ ทางฝั่งซ้ายนี่จะเป็นบ่อปลาดุกนะครับผม ฝั่งขวาจะเป็นกอไผ่นะ มีหน่อไม้ขึ้นมาเยอะแยะ แต่ยังไม่มีเวลา จะไปเก็บมันนะครับผมตรงนี้ ยาวไปถึงข้างหลังนู้นเลย เดินต่อไปอีกหน่อย เดินต่อไปนี้ ก็จะเป็น ชะอม ซึ่งตัดแต่งกิ่งแล้วเดี๋ยวมันก็งอกออกมาใหม่นะครับ ส่วนอีกเขียวๆข้างหลังยาวไปนู่นก็คือข้าวโพดนะ ลงมือปลูกก็ดีใจนะ ขึ้นเยอะขนาดนี้เหมือนกัน ดีใจ ส่วนฝั่งนี้ในสวนเล็กๆนี่ก็จะมีมะขาม มะขามป้อม แล้วก็ ขนุนเนาะมีขนุน มีต้นกระท้อนใหญ่อยู่ บ้านล้างนะครับผม แล้วก็มีขนุนเยอะแยะเลย ตรงนี้ครับ ตรงนี้บางส่วน หญ้ามันใบไม้แห้งมันเยอะเกินไปว่าจะทำปุ๋ยมันก็คงจะยังไม่ได้เพราะว่าบางที งูมันมาซ่อนตัวเนี้ยมันก็อันตรายแล้วก็ยุงเยอะ บางส่วนจำเป็นต้องเผานะครับผมต้องเผามันออกไป นะ ส่วนตรงนี้ เดินมา ก็จะมี ตรงนี้ บ่อปลาดุก น้อย เพิ่งเริ่มเลี้ยงก็ให้อาหารตามปกติของมัน นะครับ นี่ มี500ตัวนะครับตายไป24-25ตัวนี่แหละ นะ ก็จะเหลือสัก400กว่าตัวแต่ก็ มันโตมาก็ไม่แน่ใจว่าจะกล้าฆ่ามันกินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เดินมาอีก บริเวณบ้าน ตรงนี้เป็น ปูนะครับปูนา เอามาทดลองเลี้ยงยังไม่ได้ขยายนี่คือทดลองเลี้ยงดูก่อน เพราะว่าวางแผนไว้แล้วว่าจะขยายอยู่ นี่คือทดลองเลี้ยงมันดูก่อนนะครับ อันนี้คือบ่อของ หอยโข่งเนาะใหญ่ๆเนี่ยแล้วมีปลา หมออย่างนี้ด้วยนะครับ ส่วนบ่อนี้ ก็จะเป็น บ่อของหอยขมนะผมทดลองไว้คือพวกอย่างนี้เนี่ยผมทดลองทำอยู่นะ ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวก้อยยังไงนะครับผมนี่การทดลองของผมนะ ต่อไป ตรงนี้ ก็จะเป็นกล้วยหอมทองของผม ซึ่งซื้อมาหน่อละ25 บาทปลูกแล้ว10หน่อ น่าจะรอดสัก 7-8 ต้นนะครับ 7-8 ต้น ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นกล้วยของเก่าที่มันมีอยู่แล้ว ก็ปลูกมันอยู่ไม่ได้ตัดมันหมดนะครับให้มันงอกเลยออกมานะครับผม นี่นะครับบริเวณบ้านเนาะ อันนี้ก็มีต้นน้อยหนาด้วยนะ ต้นน้อยหนา นะครับ ก็ เดินมาอีกหน่อยหลังบ้าน นะครับผม นี่ก็จะเป็น ใบเตยปลูกใบเตยอยู่นะรอมันโตนะครับ เดินมาข้างบ้านหน่อย ข้างหน้านู้นจะเป็น ต้นมะนาวนะตัดมันไว้แล้วเพราะมันเยอะเกินไปก็เลยตัดทิ้งเดี๋ยวมันก็โตใหม่ นะมันไม่มีน้ำด้วยแหละแล้วลองตัดมัน งอกใหม่ อันนี้จะเป็น ผักบุ้งจีนที่กินแล้วเหลือรากไว้มาปลูกนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นใบเตยที่ได้มาจากการไปอบรมนะครับผม ต่อมาอีกหน่อยนึง ก็จะเป็น อันนี้เป็นตะไคร้ เนี่ย ปลูกเอาไว้ก่อน นะเผื่อได้ใช้เนาะในอนาคต ส่วนตรงนี้เป็นไฮไลท์ของผมนะ อันนี้เป็น ทุเรียนหมอนทองของผมที่ทดลองปลูกนะ คือมันก็ได้รับ โตขึ้นมาในระดับนี้ก็ถือว่าดีใจสำหรับผมนะแต่ว่ามันยังอีกยาวไกลเพราะว่ามันโตยากนะ แต่พวกนี้ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด สำหรับ ต้น ทุเรียนหมอนทองคือถ้ามันขึ้นผมปลูกได้ ก็จะ กินบ้างให้บ้างขายบ้างแล้วเหลือก็ขายนะครับผม โอเคนี่คือสภาพของ Harvest Moon ในชีวิตจริงของผมนะครับ สวัสดีครับ